เอาเลยครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมต้องบอกว่าเรามาตามสัญญานะครับผมไม่ได้หนีไปไหนนะครับบางคนก็อาจจะคิดว่ามันเป็นแผนของไอ้สตรีมเมอร์คนนี้แน่ๆเลยนะครับที่มาทำให้อยากและจากไปนะครับแต่ผมบอกเลยว่ามันไม่ใช่นะครับผมมาตามสัญญานะเห็นว่า ผมอะเปิดไปแล้วใช่ไหม1 roll ใน stream นะก็จะเหลืออีก2ครั้งนะครับแล้วก็มาติฟรีอีกครั้งหนึ่งก็จะมาเปิดได้ครบ150เพชรตามที่เราพูดไว้นะครับเพราะว่าแม่งกะจะเปิดใน stream นั่นแหละแม่งเสือกค้างครับผมโอ้โห แล้วแบบคือ มีคนทายถูกเฉยเลยว่าผมเปิดได้ตัวอะไรอันนี้คือสิ่งที่ผมช็อกกว่า พวกนายรู้ได้อย่างไรวะ นี่ผมเปิดได้ป่าเบฮะไม่มีคนทายถูกด้วย <laughs> อันนี้ผมเบื่อเลยนะ โอ้โหพวกนี้นี่มัน ริวจิตสัมผัสชัดๆคุณเป็นริวจิตสัมผัสใช่ไหม ตลกดีว่ะเก่งเกินรู้นะ4 ปีด้วยนะไม่แบบแล้วไม่เดาให้มันโตมันเก่งๆกว่านี้ว่ะ <laughs> โอเคนะครับผมมา เรามาต่อให้มันจบๆกันไปขอเหอะขออีกตัวหนึ่งมาเปิดเส้นทางได้ไหมอยากได้เนี่ยมาอีกตัวหนึ่งมา ขอเร็วเร็วเร็วตัวหนึ่งตัวหนึ่งอยากได้นะครับผมไป มาเลย เฮ้ย17เฮ้ย แม่งเอ้ย ลืมท่านเซนโอต้องห้อยหัวลงมาแล้วปึ๊บท่านเซนโอมา แม่งเอ้ย มา แม่งเอ้ย ไม่ใช่ ยังไงครับ ยังไง ต้องมาแล้ว โอ้จบเลย เฮ้ย ต้องบอกว่า จบเลยนะฮะ2 นิ้วมาอย่างนี้2 นิ้วมาอย่างนี้จบเลยฮะโอ้ เฮ้ย โอ้โห ได้กี่ตัวแล้วเนี่ยไม่เลยนะ ผมรู้สึกว่าเกือบลุ้งอะไอเนี่ย โอเคครับมาเรามาต่อเลยดีกว่าฮะผมอย่าให้เสียเวลามากกว่านี้เลยออกเถอะเพื่อนขอมา เฮ้ยโอ้โหพี่เอ้ยมึงมาอะไรแบบนี้เฮ้ยอีกแล้ว คือแบบมาดีทุกรอบเลยแต่มันไม่ได้สักรอบอ่ะ มาเร็ว เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ต้องลุ้นอีกใช่ไหมว่าได้ตัวอะไรโอ้โห แม่งต้องมาลุ้นอีกครับเพื่อนๆ เฮ้ยมาเร็ว โอ้โห <laughs> โถไม่นะ โอ้โห จบแล้วครับเพื่อน โอ้ ป่าเบกูเกือบลุ้งครับ ถ้าเปิดอีกนิดนึงนี่คือลุ้งไปแล้วนะป่าเบ โอ้ โอ้ คือป่าเบจะลุ้งแล้วนะฮะอีกตัวนี้คือลุ้งไปเลยนะครับ จบเลยครับความฝันเรา อยากจะได้สักหนึ่งตัวนะมา ให้มันเป็นตำนาน ให้มันเป็นตำนานครับผม โอ้โหเดี๋ยวนะกูว่าจบแล้วรอบนี้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เอ๊ะ ผมเปิด3รอบ การันตีทุกรอบเลยเหรอ เอ๋ แปลกๆแล้วอันนี้แปลกๆแล้ว เอ้ยกูจะโดนแบนปะเนี่ยลุงบันเดี๋ยวก่อนนะผมไม่ได้โกงนะ4รอบการันตีทุกรอบเลย เฮ้ยผมไม่ได้โกงนะเนี่ยเชี่ยนะ มาเหอะ มาเหอะ เร็ว มาเร็ว เร็วมา เอา เร็ว เอ้ย ไม่ใช่มันการันตีหน้าตู้ไม่ใช่มึง โอ้ ไม่ใช่มึงเหมือนกันโกกูไม่ใช่มึง จบแล้ว ไม่นะ โอ้ยแต่ได้ LR ได้ LR ถึง3ตัวเลยนะฮะโอ้โหมาครบเลยครับ ต้องบอกมาครบเลยนะฮะได้ LR ถึง3ตัวนะโอ้โหมึงไม่ออกหน้าตู้กูสักตัวหนึ่งเลยนะครับโอ้โห เอาเป็นว่าเรา <laughs> พักหายใจหายคอก่อนแล้วกันนะครับ ถือว่าผมได้มาทำตาม สัญญานะครับ ให้กับเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับ มาหมดเลยครับ เฮ้ยแต่มันมาหน้าตู้นะ มันมาแบบโกคูกับป๋าเบ ที่เป็นร่าง <laughs> ร่างสีนะ แต่แบบกูให้มึงมาพร้อมกัน2ตัวไง ไม่ได้ให้มึงมาแบบคนเดียวอย่างนี้ไม่ใช่เฟยมาผิดจุดประสงค์ไอ้บ้าเอ้ยโอเคเอาเป็นว่าถามว่าเกลือไหมไอ้หาจริงไม่เกลือนะ LR ออกมาเกือบทุกรอบเลยนะครับ มีแค่รอบเดียวที่ไม่ได้หายเลยนะครับ ได้โกคูแต่ถือว่าโอ้โหแม่งกูจะโดนแบนไหมเนี่ย การันตีหน้าตู้ทุกรอบที่ยิงเลยนะครับก็เกินไปแล้วนะครับผมเอาเป็นว่านะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันแล้วเหมือนเดิมนะใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม